น้ำพริกเห็ด ของผมก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นการตำน้ำพริกเห็ดง่ายๆเดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันเลยครับว่าผมทำแบบไหนจะเป็นน้ำพริกเห็ดอะไรครับผมไปชมวิธีการทำครับสวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วโต๋เต๋วิถีชาวบ้านนะครับ วันหยุดผมก็ไปหาเห็ดอีกแล้วนะครับแล้วผมก็ได้เห็ด คับไข่เห็ดตะไคร้นะครับ มานี่แหละครับ ผมก็เลยจะมาทำเมนูตำน้ำพริกเห็ดนะครับเห็ดคับไข่ เห็ด ตะไคร้นะครับแล้วแต่พื้นที่จะเรียกแต่บ้านผมเรียกเห็ดคอกไข่หัวเขียวอย่างนี้นะหัวเขียว นะครับนี่ก็เห็ด คอกไข่นั่นเลยครับนี่นะครับ ถ้าเป็นเห็ดชนิดนี้นะครับ ถ้าเราไปตำน้ำพริกนะครับจะมีความหอมมากนะครับ ตำก็ เหมือนกับตำน้ำพริกปลาทูนะครับทั่วไปนั่นแหละครับนี่ ดอกตะมุตะมิเลยนะครับนี่เดี๋ยวเรา ไปดูวิธีการทำนะครับสำหรับเครื่องปรุงเครื่องเทศเดี๋ยวก็ชมในคลิปกันนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ น้ำพริกเห็ด มาถึงขั้นตอนการย่างเห็ดแล้วนะเพื่อนๆเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ เดี๋ยวเราจะย่างเห็ดกัน นี่ก็เป็นเห็ดตะไคร้หรือเห็ดตะไคร้นะครับแล้วแต่พื้นที่จะเรียกนะครับ แล้วก็เราก็จะ มี นี่ก็จะเป็นพริกนะครับ พริกวันนี้ใช้พริกเขียวนะครับแล้วก็จะมีหอมกระเทียมนะครับแต่ว่า หอมกับกระเทียมนี่ผมจะใช้น้อยหน่อยนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะไปกลบกลิ่นของเห็ดนะครับ เดี๋ยวเรารอย่าง พริกกับ หอมกระเทียมกันครับเดี๋ยวเราจะได้ไปตำกันอีก ผมจะย่างพริกนะครับหอมกระเทียมแล้วก็เห็ด บนเตาถ่านหรือเตาอังโลนะครับเด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักเนาะ เพราะว่าเป็นเตาถ่านนี่ก็จะ ให้ความหอมนะครับ เห็ดนี่ผมก็ไปหามาเองนะครับเพื่อนๆก็รอชมคลิปยาวได้นะครับการไปหาเห็ดของผมนะครับ ก็ได้มา เยอะพอสมควรนะครับ แต่เป็นเห็ด ตะไคร้เห็ดคับไคนะครับ นี่ก็เป็นเห็ดคับไคนะครับที่เราย่างสุกแล้วเนาะเพื่อนๆนะครับ ก็จะมีพริกนะครับมีหอม กับกระเทียม หอมกับกระเทียมนี่ผมจะไม่ใส่เยอะนะครับเดี๋ยวจะไปกบกลิ่นความหอมของเห็ดคับไข่ของเรานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มตำน้ำพริกเห็ดกันครับ มาถึงขั้นตอนการตำแล้วครับเพื่อนๆผมจะตำพริกก่อนนะครับ พริกนี่เราไปเผามานะเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็จะมีกระเทียมกับหอมแดงด้วยนะครับผมจะไม่ใส่เยอะเดี๋ยวจะไปกลบกลิ่น ความหอมของเห็ดนะครับตำให้ละเอียดเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับความละเอียดก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าชอบละเอียดมากละเอียดน้อยนะครับแต่ว่าผมชอบละเอียด ในการตำนี่ผมจะไม่ปรุงอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เรา ไป กินนั้นนะเดี๋ยวผมจะไปปรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าคนเราทานรสชาติไม่เหมือนกันเนาะ บางคนทานผงชูรสบางคนไม่ทานนะครับ ถ้าตำแบบนี้แล้วแห้งๆแบบนี้นะครับ คือเรา สามารถเติมน้ำปลาหรือน้ำปลาร้าก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเติมเห็ดนะครับ เห็ดนี่ผมก็ไปหามานะเพื่อนๆรอชมคลิปได้เลยสนุกมากไปหาเห็ด ไปกินข้าวป่ากันด้วยวันที่ไปหาเห็ดนะครับ ใส่เห็ดลงไปเป็นเห็ดคับไข่นะครับ หอมนะครับ เห็ดคับไข่เห็ดตะไคร้นี่ถ้าเรามาตำน้ำพริกแบบนี้เขาจะมีความหอมนะครับแต่ว่าอย่าไปใส่กระเทียมกับ หอมแดงเยอะนะครับเดี๋ยวจะไปกลบกลิ่นของเขา ความละเอียดก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ตำแห้งๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆคือ ถ้าเกิดว่าเราทานไม่หมดนะครับเราสามารถแพ็คใส่ตู้เย็นเก็บไว้ทานได้หลายวันนะครับ พอเราจะทานนะครับเราก็เอามา เติมน้ำปลาร้าหรือน้ำปลาปรุงรสนะครับ ทานได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราปรุงรสตอนนี้นะครับก็จะเก็บไว้ได้ไม่นานเท่าไหร่เนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็เป็น สูตรการตำ น้ำพริกเห็ดของผมนะครับ ดูนะครับง่ายๆหอมมากนะครับกลิ่น เห็ดตะไคร้นี่ เห็ดตะไคร้ หรือเห็ดคับไคร้ หรือเห็ดหัวเขียวนะครับแล้วแต่พื้นที่จะเรียกหอมนะครับหอม ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมจะตักใส่ถ้วยแล้ว ช่วงนี้เห็ดออกเยอะนะครับเพื่อนๆก็ลองไปหาเห็ด มา ตำน้ำพริก ทานแบบผมได้นะครับแต่ว่าสำหรับเพื่อนท่านไหนที่ไม่มีความรู้เรื่องเห็ดนะครับ ก็ควรจะ ถามผู้รู้ก่อนหรือซื้อเขาเอาดีกว่าเนาะ อย่าไปหาเองนี่เลย นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือ ตำ พริกเห็ดของผมมาเห็นชัดๆหน่อยนี่ครับตำแห้งๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆคือเวลาเราจะทานนะครับ เราก็ แบ่งนะครับ แล้วก็ไปเติมน้ำปลาร้าหรือเติมน้ำปลาก็ได้นะครับ นี่ครับ น้ำพริกเห็ด ตะไคร้ของผมขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผมสำหรับเพื่อน ท่านไหนชอบคลิป ตำน้ำพริกเห็ดของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้เนาะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปของผมก็คงจะเป็นคลิปไปหาเห็ดนั่นแหละครับนี่